สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ตัวที่โบวี่อยากจะมาแนะนำนั่นก็คือเจ้าตัว XL Plus ตัวนี้นี่เลย บอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวยอดนิยมสำหรับตัว cab เลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น cab นะคะ แต่ก็เป็น cab ที่ทันสมัยแบบสุดๆ ทันสมัยกว่ารุ่นอื่นไปเลยค่ะ กว่า ยี่ห้ออื่นไปเลยค่ะ ทันสมัยยังไงนะคะ บอกเลยว่าสามารถเชื่อมต่อกับ Ford Pass ได้ Ford Pass ดียังไงนะคะ สามารถเปิดปิดตัวรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้ ค้นหาตัวรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้ service ต่างๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือได้หมดเลย เพียงแค่คุณแบบตึ๊ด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  ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าทันสมัยแบบสุดๆนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะคะ ว่าตัวนี้มันเลิศยังไง เริ่มกันที่ขุมพลังของตัวนี้นะคะ แรงม้านะคะอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ และมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ 729,000 บาท แต่โบไม่ขายค่ะ โบให้ส่วนลดไปเลยจ้า 130,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะคะ ว่าตัวนี้นะคะมีจุดเด่นอะไรบ้าง เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้านะคะ กระจังหน้าโลโก้แบบใหญ่เบิ้มแบบนี้เลยนะคะ เป็นดำด้านนะคะนี่เลย หรือถ้าใครอยากแต่งแบบไหนนะคะ อยากจะใส่ชุด Victor อยากจะเปลี่ยนกระจังหน้ายังไง แจ้งน้องโบวี่ได้เลยโบวี่จัดให้ได้หมดเลยค่ะ นี่เลยแล้วถัดมาข้างๆนะคะ ไฟเป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ พร้อมกับระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยโคตรเจ๋งเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ นี่เลยเราแถมซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้พร้อมกับ แม็กขอบ 16 นะคะ นี่เลยมาพร้อมกับยางแบบนี้เลยนะคะ แล้วบอกเลยนะคะว่ายางตัวนี้นะคะ วิ่งแล้วนุ่มเงียบแน่นอนค่ะโบวี่รับประกันค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวที่ สามารถเชื่อมต่อกับแอป Ford Pass ได้เมื่อกี้บอกไปแล้ว แล้วก็มีจอกลางด้วยนะคะ จอกลางนะคะ สามารถที่จะ เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้ค่ะ แล้วก็ Android Auto ไร้สายได้ด้วยบอกเลยว่าทันสมัยแบบสุดๆ แค่เปิดไปนะคะ ก็ได้กลิ่นของความทันสมัยแล้วนะคะ นี่เลย ข้างในก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ใครที่สายสับนะคะ สายเร่งสายเบิ้ลนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้อย่าพลาด เดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อเลยค่ะ อีกหนึ่ง signature ของตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าท้ายกระบะคือกว้างมากกว่าตัว segment อื่นๆเลยนะคะ ทุกๆแบรนด์ในท้องตลาดนะคะ สู้เราไม่ได้เลยค่ะ ที่ท้ายกระบะกว้างขนาดนี้นะคะ มาพร้อมกับนี่เลยเราเพิ่ม นี่เลยตัวเจาะตรงนี้ไว้ให้นะคะ สามารถเอาไปติดอะไรเพิ่มได้เลยนะคะ นี่เลยเพิ่มความสะดวกสบาย และก็อีกหนึ่งความสะดวกสบายที่เราเพิ่มขึ้นนะคะ หมดยุคเหยียบล้อแล้วค่ะ หมดยุคเหยียบล้อ เรามาเหยียบบันไดกันดีกว่า ปลอดภัยมากกว่าเพิ่มความเท่ได้ด้วยนะคะ ใครนะคะที่สนใจออกตัวนี้นะคะ สนใจอยากได้ส่วนลดแบบนี้ 130,000 บาทนะคะ อย่าพลาด ส่วนลดแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะไม่ได้มีแค่สีดำนะคะ มีสีขาวด้วยค่ะ อย่ารอช้าเพียงแค่คลิกเดียวนะคะ หรือไม่ก็โทรกิ้งเดียวโทรหาน้องโบได้เลยค่ะ เบอร์ 098-194-4222 ค่ะ ฝากช่องโบวี่ Channel ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากลอง test ระบบ test ได้แจ้งน้องโบได้เลยค่ะ มาที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มือดำเลย <laughs>